สวัสดีจ้า พี่น้องปองป่ายสุภสุคนจ้ามื้อนี้เพลมี ESan review กะ สิพามาเบิงไอ้อ้วนควายดอนจ้ามีพี่น้องหลายท่านน้อยจ้าที่ บอกพี่แหลมมีว่าพี่แหลมพาไปเบิงไอ้อ้วนในวัยอ้วนว่าเฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้กะสิพาพี่น้องมาเบิงจ้าว่าไอ้อ้วนควายดอน นอกจากเราจะมีภารกิจเลี้ยงควายแล้วเป็นนายฮ้อยแล้วมื้อนี้เราก็สิมีภารกิจอีกอย่างหนึ่งจ้าที่พี่น้องบ่เคยได้เห็นมาก่อนว่าเราเฮ็ดหยังจ้ะเอาว่าเราก็ไปหาไอ้อ้วนกันเลยจ้า แทนจ้า
สวัสดีครับ
พี่น้องจ้ามื้อนี้ไอ้อ้วนควายดอนเราสิมาเป็นหยังอ้ายมื้อนี้
ตีกลองนี่แหละครับ
มาตีกลองแม่นบ่
ครับ
มื้อนี้เฮาสิมาตีกลองงานหยัง
งานบวชครับ
มื้อนี้เป็นงานบวชอยู่บ้านโคกไฮ
แม่นครับ
จ้าไอ้อ้วนอยู่ในวงอีหยังเกาะ แนะนำพี่น้องเฮาเนี่ย
คนใส่ละ
ภูเวียงหยังภูเวียงหยังเกาะครับ
เจ้าจะว่าวงลีแล้วเขาบ่ถูกน้ำ
ขวัญใจภูเวียงโฉมใหม่
ขวัญใจภูเวียงโฉมใหม่จ้ะพี่น้องจ้า คนที่ซื้อบ่ออกจ้ะไอ้อ้วนเฮ็ดอีหยังเนี่ยอยู่ในเนี่ย
ตีกลองนี่ตีกลองหางตีลำมา ตีฉาบเป็นบางครั้ง
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิได้มาเห็นลีลาการตีกลองตีหยังของไอ้อ้วนเนาะ
ครับ
ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับเนี่ย
ตีจ้าครับ
อ๋อ โอ้มีแต่คนหนุ่มตอนนี้เนาะโอ้มีแต่ผู้บ่าวซ้ำน้อยมีแต่เป็นตาฮักตาฮัก
เขาเนี่ยผู้เดียวเจ้านั่นล่ะ
โอ้ย
โอ้ มีวัยรุ่นก็มูอยู่แม่นบ่ไอ้อ้วนมีวัยรุ่นอยู่ผู้นึงแม่นบ่
ครับ
ผู้นี้รุ่นหนึ่ง
ผู้หนึ่ง
จ้ะ
วัยรุ่นอาวุโส
โอ้มีวัยรุ่นสองคนโอ้จ้ะ แนะนำซื้อให้หูจักแนะนะว่าผู้หนังซื้อหยังเนี่ยบักลาซื้อหยังครับเนี่ยผู้ละลอกระโมเนี่ย
ว้ายผมซื้อสิ่งครับผม
โอ้อันนี้ไอซิ่งเตี่ยโอ้ <laughs> น้องยังอยากอายอยู่
ว่าน้อง
ซื้อหยังลูกหลาบอกคนนี้
เดี๋ยว
เออซื้อครับ
เออซื้อน้องเดียวจ้ะ อยู่นี่ก็สิมีหลายอย่างหลายๆอย่างนี่เป็นอุปกรณ์แม่นบ่ไอ้อ้วน ทีมงานเขามีกี่คน
10โอ้ จากคนหลังบน18คนถึง
หลายบ่ โอ้ ตอนนี้ทีมงานยังมาบ่ครบพี่น้องยังขาดน้องชอปเปอร์ยังแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
ชอปเปอร์ลูกของแม่อุ้ยจ้ะ
สงสัยสิบ่ทันตื่น
อันนี้ก็สิเป็น ภารกิจอีกภารกิจหนึ่งของทีมงาน ESan review เฮาก็คือมหาลัยพิเศษ คือมาเล่นดนตรีสดจ้ะพี่น้องป้องปายท่านใดที่อยากจะชมผลงานก็ต้องรอในช่วงต่อไปเด้อจ้ะนี่เด้ <laughs> สาวสวยมาแล้วจ้ะเนี่ย มาแล้ว
กระรอกเรียแท้
จ้ะ
เสด็จแม่พระคะ
หนาบ่ทันเนี่ย
เด็ดแม่มาแล้วเพคะเอา
ขันหนาบ่ทันเข้าแป้งน่ะบ่ลงเฮียน
จ้ะชอปเปอร์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องต้องไปทุกผู้ทุกคนค่ะ
มาแล้ว วันนี้คือมาสวยแต่ค่ะ
อุ้ยคนสวยจะไหนนะคะพี่แล้ว สวย
คนสวยก็เลยมาสวยเนาะ
แม่นจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตหาหม่องจอดวิโก้ก่อนเดี๋ยวคนเสียวอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจ้ะ
ก็มันเหยียบ
ค่อย อันน้องๆทุกคนเอิ้นพี่แหลมก็ได้เด้อบ่ให้เป็นแม่เด้อ
เอิ้นพี่แหลมครับ เรียกว่าให้เป็นแม่ติ
บ่เป็นแม่ให้เอิ้นพี่แหลมเด้อ
ไอ้พี่แหลม
<laughs> เอา เบิ่งต่อกันเลยจ้าว่าตอนนี้น้องๆเขาเฮ็ดหยังอยู่จ้ะ
กำลังซ้อมอยู่
กำลังซ้อมกันอยู่จ้ะ
เพิ่นก็ร้องอันนี้
จ้ะ
ร้องกลองร้องหยัง
แม่น
ว่าเสียงเป็นจั่งใด
คณะ ภูเวียงโฉมใหม่ นำทีมโดยน้องบิ๊กแม่นบ่พ่อวัด
แม่นจ้ะ
น้องบิ๊กที่เฮาเคยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งตั้งแต่เมื่อประมาณเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ตอนนั้นน้องก็เฮ็ดไอ้ เฮ็ดพิณเนาะจ้ะบัดนี้ก็เลย ได้มาจับกลุ่มรวมกันกับผู้บ่าวผู้แพ้วไทยภูเวียงนี่แหละ แล้วก็สิมีอันอีพ่อเฮาสองท่านคือได้บุที่พานำพาลูกๆมาเล่นดนตรีสดให้พี่ให้น้องเฮาได้ รับชมรับฟังแล้วก็ อันนี้เป็นการ จ้างมาเล่นดนตรีอยู่งานแห่นาคจ้ะตอนเช้าๆมื้อนี้ 7 โมงเช้าอย่างน้อยก็คงสิได้รับชมรับฟังกันแล้วล่ะจ้ะ
กำลังร้องเสียงอยู่
แม่นจ้ะ
แม่น
เพราะว่า
หูนี้นี่มันฟังบ่รู้เรื่อง
พี่แหลมคิดว่า หลายๆท่านคงสิอยากเห็นไอ้น้องบิ๊ก ที่เป็นผู้นำพาหมู่เฮ็ดแต่ว่า ตอนนี้น้องบิ๊กอยู่ไสบุเนี่ยกำลัง
เราเตรียมงานเราก่อน
เรากำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่เนาะ มื้อนี้แก่กันมารถ6ล้อหนึ่ง
แม่น
<laughs> รถ6ล้อหนึ่งก็จะเต็มไปด้วยอุปกรณ์เครื่องเสียงเครื่องเสียงก็สิเป็นการยู่เอา จ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรา ใส่ในการ ร่วมขบวนก็คือว่าเอกลักษณ์ของอีสานก็สิมีเป็นเสื้อหมอฮ่อมแล้วก็สิมี แถบลายที่เป็นเอกลักษณ์ของอีสานอีกอย่างหนึ่งที่ถิ่มบ่ได้ก็คือผ้าสโลงกับผ้าขาวม้าอันนี้คือเอกลักษณ์ของอีสานของแท้เด้อพี่น้องเด้อจ้ะ มาเบิ่งทางพี่จ้ะ
พวกคุณเดียวกัน
เดี๋ยวรถเพิ่นไกลไปก่อน รถเยอะมาก รถซาเล้งก็มา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรวบรถอยู่
ผมมายืนอยู่เพีย
เฮาสิมาพ้อกันกับ น้องบิ๊กค่ะสวัสดีครับน้องบิ๊กเฮ็ดหยังอยู่ครับ <laughs> จ้ะอันนี้ก็คือน้องบิ๊กเป็นผู้ไอ้ก่อตั้งเป็นผู้พาหมู่เฮ็ดแม่นบ่ ตอนนี้เฮากำลังเตรียมเครื่องเสียงกันอยู่ค่ะ
แม่น
น้องบิ๊กมีเบอร์โทรอันที่จะติดต่อได้บ่ครับ
นะครับ
เบอร์หยังครับ
063 046 9031 ครับ ตามป้ายเลยครับ
เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงเนี่ยก็ศูนย์หยังก็ครับ
063
063
046
046
9031
9031
เบอร์
คณะอีหยังก็ลูก คณะ
กองยาว
ขวัญใจภูเวียงโฉมใหม่จ้ะอันนี้ก็สิรวบรวมบรรดาผู้บ่าวผู้แพ้วของเมืองภูเวียงพี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้เป็นตาฮักตาฮักหมู่เจ้าอยากได้ของดีเมืองภูเวียงไปหมู่เจ้าก็อย่าลืมเด้อโทรมาตามเบอร์นี่ล่ะที่น้องบิ๊กบอกเมื่อกี้นี่ล่ะจ้ะก็สิพ่อภูเวียงโฉมใหม่ก็จะมีแต่ผู้บ่าวผู้แพ้วแล้วก็ที่สำคัญมีทีมงานของ ESan review พร้อมมีไอ้อ้วนควายดอนมีน้องอุ้ยแล้วก็สิมีน้องชอปเปอร์จ้ะ
นั่นก็เรียนครูอันนี้ก็เรียนครูแล้วหาลางคนก็จบแล้วจังผมนี่จบแล้ว
เออ จ้ะ
คือผมเป็นผู้ช่วย ที่บ้านหัน
ผู้ซอยหยัง
ผู้ช่วยพยาบาลครับ
ป้าดน้อยๆเนี่ยป้าดเป็นผู้ซอยพยาบาลป้าดคือเก่งแต่ครับ
ครับ ยามว่างกันไปเลี้ยงงัว
โอ้เลี้ยงงัวพร้อม
ผมก็ติดตามช่องกันนาฬิมีเด้
เอาคือเป็นตาอยากไปถ่ายคลิปอันซ่องงัวของผู้บ่าวซ้ำน้อยนี่เถอะ <laughs> ไม่บัดหลังให้พี่อุ้ยพาไปนี่เป็นหยัง
อยู่ไฮ่อยู่นาเด้อครับผมไปนา ไม่อุ้ยก็ว่าสิไปถ่ายหลายเที่ยแล้วกับน้าอ้วนว่าสิไปเล่นน้ำหลายเที่ยแล้ว
ติ หังบ่ฮอดจักเที่ย
บ่ฮอดจักเที่ย
ไว้ ESan review มาบัดนี้ล่ะสิพาไปเที่ยวเบิ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ยผมไปฮู้จักช่อง ESan review ตั้งแต่
เอาจอดไว้ในบ้านหน้านี่แหละ เออ
ฮู้จักญ้อนอันคลิปบุญบั้งไฟบ้านหนองกุงนะครับ
เนี่ย โอ
ผมไปคุม้งานอยู่หั่น
แต่โดนๆพุ่นน่ะ
โอ้ยแต่โดนโดนพุ่นครับ
พี่น้องจ๋า มาพอกับอีกมุมหนึ่งเนาะมุมนี้สิเป็นมุม
ฝ่ายผู้นำครับแม่นครับ
ผู้ซอยพยาบาลรูปหล่อ บ่น่าเชื่อว่าน้องหน้าตาอ้อๆจ้อๆอังเสียสิเป็นผู้ซอยพยาบาลในแบบว่า ในมาดแบบคือจังคนหนุ่ม
แม่นครับ
อันจะขอถามนะครับว่าจบมหาลัยไป
ผมบ่เรียนมหาลัยแต่ครับ
ติ
ครับผมจบม.6
จบม.6
จบม.6 แล้วก็มาเลี้ยงงัวอยู่บ้าน
อ๋อเลี้ยงงัวพร้อม
แม่นครับ
จักโตครับ
อยู่หั่นมีอยู่8ตัวครับคันบ่นับอยู่ในท้องอีก2ตัว
โอ้จ้ะ
ครับ ผสม
เฮาเลี้ยงงัวแบบใดเลี้ยงงัวแบบ
ก็
สายพันธุ์อิหยัง
เลี้ยงที่มี ซุ้มบ้านเฮานี่ครับซุ้มงัวกระโดนแหน่
อืม
งัวเถิกแหน่เถิกใหญ่งัวแม่จักเขาเอิ้นงัวหยังดอกซุ้มผสมลูกพริกแดงพริกหยังไปนั่นล่ะครับ
จ้ะ โอ้เลี้ยงงัวไปพร้อม
แม่นครับ
บัดนี้จั่งใดก็ได้พลิกบทบาทจากผู้บ่าวเลี้ยงงัวมาเป็นผู้ช่วยพยาบาล
เป็นจั่งซี้นะครับความไปความมา
ติ
ใครดอกสัมผัส
ซอยการซอยงานหมู่บ้านนี่คือว่าพี่น้องเจ้าของเป็นผู้ใหญ่บ้านมาครับ
ครับ
เป็นยายรุ่นยายนี่แหละเป็นพี่น้องกันทั้งพอไปซอยการซอยงานเพิ่นดูยามมีบุญมีงานหยังก็ไปคุมงานไปรักษาการซอยเพิ่นยามบุญยามงานงานแต่งงานหยังก็ไปเสิร์ฟน้ำไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยเพิ่น บัดทีนี้ เพิ่นก็ สิว่าจั่งใดล่ะเห็นความดีเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับเพิ่นก็เลยแต่งตั้งให้ เป็นฝ่ายความมั่นคงครับฝ่ายความมั่นคงรักษาความสงบในหมู่บ้านเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นตั้งแต่ช่วงอยู่ม.4
ครับ
ม.5 พู้นครับ
อ๋อติ
เดี๋ยวนี้ก็จบโรงเรียนมาได้2 ปีแล้ว
แสดงว่าเรามีจิตอาสามาแต่ใดเพิ่นก็เลยเล็งเห็นความสำคัญของเรา
แม่นครับแม่น แม่นครับเพิ่นเลยลงมาตีกัน
บัดนี้ อ๋อ
แต่กี้ก็เป็นกรรมการ แล้วก็มาเป็นฝ่ายปกครองผู้นำผู้ใหญ่บ้านยามไปประชุมก็ไปนำเพิ่น
ครับ โอ้ อ๋อเป็นมาได้จักปีแล้วครับ
ครับ ก็ตั้งแต่ม.5 ม.6 4-5 ปีแล้วครับ
อ๋อ
4-5 ปีแล้ว
อัน
โดนเติบแล้ว
ให้พี่แหลมถามเนี่ยขออนุญาตถามอายุเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ เดี๋ยวนี้ครับผมบอกไปสิพากันตื่นรถดอก
เท่าใดครับ
20 ปีครับ
20ปีปาติโธ่พี่น้อง
20ปี
<chuckles> ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอายุยังน้อยรูปหล่ออีกต่างหากนี่เป็นตารักพร้อม
ฝ่ายปกครอง
<chuckles>
เป็นฝ่ายปกครองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ
อืม มื้อนี้เรามาเล่นอิหยังในวงครับ
ก็ หลักๆเนาะครับ
ครับ
หลักๆนี่ตำแหน่งผมนี่สิเป็นฉาบครับ
เป็นฉาบ
เป็นฉาบก็ที่แล้วก็มีกลองยาวลำมะนา เคียงเป็นเคียงประกอบจังหวะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วพิณนี่ก็ไปแหน่ห่าลางเที่ยแต่ว่าบ่ดู๋ดอก พิณ
อืม
ส่วนหลายสิเป็นฉาบครับส่วนหลายครับแม่นครับ
จ้ะ บัดนี้สมมุติว่าตัวเล่นเราผู้ใดผู้หนึ่งขาดเราแทนกันได้บ่
ได้ครับได้ครับ ซุคนคือว่าซุคนในนี่ที่ว่าตีกลองยาวว่าสิเป็นลำมะนาสิเป็นฉาบ เพิ่นสิแทนกันได้เบิดซุตำแหน่งครับ
อ๋อ
ยกเว้นพิณกับเบสนะพิณกับเบสก็สิมีสำรองไว้คนสองคนประมาณนี้ครับยามไปการไปงาน
อืม จ้ะ อันนี้เราเริ่มก่อตั้งกันโดนไปครับเนี่ย
โอ้ ก็ตั้งแต่ผมอยู่ เรียนมัธยมศึกษา อยู่พขครับภูเวียงวิทยาคม ช่วงผมอยู่ม.2ครับตั้งแต่พุ่นล่ะครับแต่กี้นี่สิไปอยู่นำพ่อตาลมเพิ่นเป็นปราชญ์ชาวบ้านเพิ่นพาเด็กน้อยเฮ็ดเรือนเพิ่นก็อยู่ข้างเรียนล่ะครับเพิ่นเป็นภารโรงเก่าอยู่พวค
อืม
ก็ได้ไปเล่นไปเรื่องนำเพิ่นก็ไปก่อนสิไปเรื่องก็
อืม ครับ
ครูอยู่โรงเรียนเพิ่นแนะนำให้ว่าคันอยากเป็นแคนก็ไปหัดแคนนำพ่อตาว่าซั่นผมก็เลยไปหัดเป่าแคนก็เลยไปลึงกับเลาเลาก็เลยพาไปออกการออกงานแหน่
อืม บัดนี้จั่งใดจั่งได้มารวมตัวกันแบบก่อตั้งเป็นกลุ่มเป็นก้อนจั่งซี้บัดเนี่ยไผผู้ใดชักชวนหมู่
เรื่องห่วย
เรื่องมันยาวแม่นบ่
เอาแบบฉบับย่อๆจ่อๆนะครับเนาะ
เอาย่อๆเออเอาย่อๆ
ไปตีกลองพ้อกันครับ
<chuckles> อ๋อไปตีกลองพ้อกัน
ครับจั่งนายซิ่งนี่แต่กี้ผมไปอยู่กับทีมบ้านวังทีมกลองยาวโบราณก็ไปพ้อนายซิ่ง
จ้ะ
ก็ซักชวนนายซิ่งมาทางหัวหน้าบิ๊กเพิ่นก็ซักชวนมาก็เลยพากันตุ้มกันโฮมเด็กน้อยขึ้นมา
อืม
บางนางนายซิ่งก็มีเด็กน้อยอยู่ทางหันตีกลองยาวโบราณเอาก็ลองเอามาใส่ประยุกต์เบิ่ง
อืม อืม
ก็เลยได้มาเป็นจั่งซี้แหละครับ ต่างคนต่างมาคนละทีปดอกครับ
อืมเลยมาพ้อกัน
<laughs> แต่ว่าก็มาร่วมกันได้แม่นครับ
ก็มีแต่คนภูเวียงแม่นบ่ครับ
คนภูเวียงเบิดครับ
อืมมีแต่ผู้บ่าวส่ำน้อยตั่วหนิ
แม่นครับก็สิมีอ้ายพี่เพิ่นเรียนสารคามมาเรียนนำ
<chuckles> จ้ะ อืม
มาออกการออกงานนำแหน่ห่าลางเที่ย
อืมบางคนก็เรียนอยู่
แล้วก็ แม่นครับบางคนก็เรียนอยู่เรียนม.ปลายม.ต้นเรียนครูแหน่อันก็จั่งนี่ครับพี่ครูเจียว
ครับ
เราเรียนครู อันนี้เราก็เรียนครู
อืม
ภาษาไทย
อืม ครับ
อยู่ ขอนแก่นเนี่ยครับจากมหาลัยหยังดอก จื่อบ่ได้
อ๋อ แล้วอยู่ในนี่มีพากันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายคนบ่
มีครับมีผู้หนึ่งชื่อพี่ชินครับ
พี่ชิน
ฉายาเราไอ้มหา
มื้อนี้เลามาบ่
บ่มาครับแต่ว่ามื้อนี้เราพลาดมหาทำเคียมฉายาเรา
<chuckles> เสียดายเนาะ เลาเลี้ยงอิหยังครับ
เลี้ยงงัวครับ
เลี้ยงงัว
งัวเรา15ตัว
โอ๊ย จั่งมื้อใดมื้อหนึ่งพาไปยามแหน่
โอ้ยได้ครับ
นี่มาหาประมาณ
มื้อนี้บ่มาแม่
ไปงานแต่งมันได้มา
ไปงานเลี้ยง
เอาบ่แม่นสิได้เมียซะติบัด
ฮะ
ไปงานแต่งอ่ะ
โอ้ยอย่าว่าให้เราได้เมียเถอะ มหาทำเคียมคือหยังเนี่ย
ตุ้มบาสลง
เอ้า
ยางบองนะ
แฟนไม่ยิงกูดิ
ติ <laughs>
เคียมอีหลีแล้วสุภาพตัวครับพี่มหาคันฝากไปถึงเราละย่องเราละสุภาพเรียบร้อยเฮียงคนผู้นี้
เออ
ย่างขึ้นคูขึ้นท้ายกว่างกับแม่นเราล่ะครับพาเฮ็ด
อืม เวลาก่อนเราสิเล่นเราเฮ็ดจั่งใดก่อนเนี่ยอันเนี้ย
ก็นี่แหละครับพอเราแต่งเครื่องเสร็จปุ๊บก็สิมีสมาชิกของเราไปแต่งกลอง หน่วยของเจ้าของที่นี่แล้วก็
อืม
หาคนเนี่ยครับก็สิไปเอาค่ายมา
อืม
ไปถ่ายยกอ้อยกคู
อ๋อ
แม่นครับแต่งกลองเช็คเสียงกลองเชียงกลองเบิ่งหน่วยใดมันเชียงมันยานเฮาก็ปรับลงเชียงขึ้น
ครับ
ให้มันพอดีกันนะครับ
ครับ
แล้วก็สิจาก
พี่แหลมขออนุญาตถาม
ครับ
อันทางหน้านี่แม่นเขาเอิ้นอิหยังครับ
อันนี้ไปเทิงพันนี่บ่ครับ
ครับ
ขายครับผมเป็นขาย
อ๋อ ก่อนเราสิเล่น
บ่ครับแม่
อ๋อ ก่อนเราสิเล่นเราต้อง
แม่นครับ
มีคู่มีคายก่อนแม่นบ่ครับ
แม่นครับซุสิ่งซุอย่างครับเฮ็ดกลองนี่ก็มีคู่มีขายคือกัน
โตสิใส่คู่นี้ได้บ่
อ๋อ ครับ
ได้อยู่ดอกแม่
เอ้า พี่น้องจ๋า เราก็สัมภาษณ์น้องรูปหล่อมาแล้ว ต่อไปเราก็ไปเบิ่งในทีมงานเลยจ้า <chuckles>
เรากำลังแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่อง
มาเบิ่ง มาเบิ่งมุมน่ารักน่ารักของอ้วนควายดอนจ้ะ <chuckles> เลากำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่
เรามากับเด็กน้อยเราก็คือหมู่เด้เข้ากันได้ดีดีเลย
<chuckles>
อันนี้กำลังสิพากัน
อันนี้น้องซิ่งแม่นบ่
แม่นจ้ะกำลังสิ
กำลังสิพากัน
ยกอ้อไหว้ครู
ยกคายอ้อ เด็กน้อย
อ้อกำลังไหว้ครูกัน
แต่ละคนที่เห็นเนี่ย พี่แหลมเล็งเห็นแล้วว่าเขาสิมีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความรับผิดชอบสูง
แม่น แล้ว เอกลักษณ์แต่ละคนสิบ่คือกันพี่แหลม
อืม
คนละสไตล์แต่ว่ามาอยู่ในจุดเดียวกันได้ก็เลยแบบ มันสร้างสีสันให้กับวงได้
คือคนที่สิมาอยู่ในจุดนี้ได้ก็คือเป็นคนที่มีความชอบ ความรักในด้านนี้
จ้ะ
ถ้าเขาบ่มักบ่ชอบเขาก็สิมาอยู่ในจุดนี้บ่ได้
แล้ว ถ้าถามเรื่องค่าแรงเนาะพี่น้องบอกเลยว่าไม่ได้เท่าที่ควรเพราะว่าเราไปด้วยใจมักหลายกว่า บางทีเราไปงาน สร้าง แต่ก็ได้รับถือจั่งซี้ก็มีเด้อจ้ะคืองานสร้างญ้อนหยังจากที่เราเว้ากันไว้ว่า เล่น 2-3 ชั่วโมงเพิ่นม่วน ก็ต่อให้เพิ่นฟรีจั่งซี้ก็มีใจดีนะจ้ะหัวหน้าวงใจดี <laughs> บ่แม่นหยังเดะเมื่อยแต่ก็ม่วนจั่งซี้นะจ้ะแบบว่าเล่นด้วยความรักหลายกว่า ความรักความม่วนความชื่นชอบแต่ละคนมาบ่แม่นบ้านเดียวกันเดะจ้ะมาทุกสารทิศมาโทมกัน
อืม
ตาทัดกับตาโลนี่ เพิ่นก็เล่นมาแต่โดนแล้วล่ะจ้ะจั่งฟังเสียงตาโลเลาก็ว่าเลาเล่นมาตั้งแต่เป็นบ่าวน้อย เนี่ยจ้ะตาโลผู้น้อยๆอยู่ข้างไอ้อ้วนควายดอนนี่
พ่อตาสองพ่อตาเราอยู่บ้านใด
อยู่บ้านวังขอนแดงค่ะจำบ่ผิดเด้อจ้ะ
อืม เราก็มาร่วมแก๊ง
จ้ะแม่น
<laughs> มาร่วมแก๊งภูเวียงโฉมใหม่
โอ้มาตั้งแต่บุกเบิกที่แรกก็ว่าได้จ้ะ
อืม ถือว่าเราเป็นพ่อครูก็ได้เนาะพาเด็กน้อยเฮ็ด
แต่เลาก็เล่นอย่างอื่นบ่เป็นดอกเลาก็มีแต่กลองยาวเบิ่งจังหวะนำเด็กน้อยไป
อืม อืม
แต่ว่าเลาเก่งเดะจ้ะเลาสู้แดดกว่าเด็กน้อยพู้นเดะบ่ธรรมดาเดะ
อืม
ตอนนี้ก็
อันนี้คือกำลังจ้ะกำลังสิยกอ้อ
กำลังพิธีกรรมอยู่
จ้ะ ก่อนสิทำการแสดงก็จะมีพิธีกรรม
ไหว้ครูก็ว่าได้นะจ้ะไหว้ครูยกอ้อแล้วก็
อา
คือ เรามีครูบาอาจารย์อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะจ้ะเราก็ต้อง เอา ดนตรีของเราทุกอย่างมารวมใส่กัน ไหว้ครูก่อนลูกมาเอิ้นกันแบ๊ๆๆๆไปซะแล้ว นี่ล่ะจ้ะหัวหน้าวงคือไอ้บิ๊กเราคุ้นหน้าคุ้นตาบ่มือพิณเสียงทองที่เรามาถ่ายทำทีแรกทีแรกจ้ะเดี๋ยวนี้เริ่มสิบ่เป็นเสียงทองแล้วไปแนวใหม่ คือจับทุกอย่างบางที น้องก็สิไปอยู่กับไร่อ้อยส่วนหลายจ้ะ อยู่กับไร่อ้อยส่วนหลายก็เลยบ่ได้มีเวลามาดีดพิณดีดหยังก็เอิ้นแต่น้องๆมาช่วย แต่ทีนี้ มือก็เริ่มจะแข็งๆแหน่ล็อกๆแหน่จักหน่อยหนึ่ง ก็เป็นคนดูแลกำกับทุกอย่างในวงล่ะจ้ะเป็นผู้ดูแล ก็เป็นการจบพิธีจ้ะ มื้ออื่นพี่แหลมไปไสบ่
ไปอบรมจ้ะ
โอ๊ยตาเสียดายแท้
<chuckles>
ว่าสิชวนพี่แหลมกับพ่อวัดไปเล่นบ้านเรืองแสงแหม
มื้ออื่นไปอบรม2มื้อเสาร์อาทิตย์ อยู่ขอนแก่น
มื้ออื่นงานใหญ่งานสร้างเด้อจ้ะมื้ออื่นแห่บุญบั้งไฟสิได้ไปพบกับ
เตี่ย ป๊าดทิโธ่
น้องๆในทีมแล้วก็สิมีเพิ่มอีกผู้หนึ่งคือ ลูกมหา ถามว่าเลาได้บวชบ่เลาบ่ได้บวชแต่ว่าก็เคยบวช เป็นเณรเป็นหยังนี่ก็บ่จักแต่ว่าเลาเคี่ยมเกินแบบ คนธรรมดาทั่วไปก็เลยให้ฉายาเลาว่ามหา <laughs> บางทีก็เอิ้นยายเลาเคี่ยมนะจ๊ะ งวดก่อนก็พากันได้เลขสองเทื่อแล้วเด้
เราเป็นพี่กับน้องกันติ
ผู้ใดจ้ะ
สองกัน สองแม่น่ะ
แม่นผู้นี้เป็นพี่สาวผู้นั้นเป็นน้อง
อ๋อเราคือกัน
แม่ของไอ้บิ๊กเนี่ยเป็นน้องเราจ้ะ
ใส่แม่บิ๊กอะ
แม่บิ๊กคนนั้นล่ะจ้ะ
อ๋อเป็นน้อง
น้องป้าอ้วน
อืม
อันนี้ป้าบิ๊กอันนั้นแม่บิ๊ก
แม่บิ๊กแล้วเนาะอายุเท่าไหร่
แม่บิ๊กนี่พ.ศ. 19 จ้ะอันนี้พ.ศ.
อืม
18
อืม
แต่ว่าไปใส่คนสิว่านี่เป็นน้อง แต่ละคน เอกลักษณ์ก็บ่คือกัน จังไอ้ม่อนผู้เตียนเขาเอิ้นอีหยังก่อนกองคอมแต่ ปึ้งปึ้งปึ้งขึ้นอันนั้นก็สิเป็นคนที่ว่าบ่ค่อยเว้าแต่ว่ากินนอนกินนอนสมซื่อม่อน
อืม
จ้ะส่วนครูเจียวนี่เราก็สิเล่นได้หลากหลายบ่ว่าจะเป็น ไอ้ลำมะนากองฉาบ พิณเบสแล้วก็กลองสโล ครูเจียวเดี๋ยวนี้เราก็เป็นครู กำลังเรียนอยู่จ้ะเรียนครูอยู่ในขอนแก่นจ้ะ ตรงนี้ก็บ่ได้เปิด โรงเรียนก็เลยแบบได้มาซอยอ้ายอยู่
อืม
แล้วก็อีกสามท่านสามชายหนุ่มหล่อนี่อยู่หลังครูเจียวไปนั่นก็คือน้องบิวน้องเปิ้ลแล้วก็น้องเบนนี่ยังเรียนอยู่จ้ะ
เพิ่นสิ เล่นก่อนเพลงหนึงแต่
อันนี้คือต้องเล่นยกออกก่อนจ้ะ
อืม
เล่นให้ครูบาอาจารย์ก่อนแล้วเราก็ พักเครื่องแล้วก็ค่อยสิไปกินข้าวแล้วก็สิเริ่มตั้งขบวนใหม่
อืม
มื้อนี้ก็สิพิเศษแน่นึงก็คือมีนางรำจ้ะ
เดี๋ยว
นางรำก็เมื่อวานนี้ได้เอามาซ้อมใส่กันแล้ว มาซ้อมใส่กันแล้วก็ โอเค
บัดนี้นางรำ
นางรำนี่มาจากโรงเรียนพวคคือกัน
อ๋อก็สิแม่นหลานเรานั่นล่ะเบิ่งทรงเพราะว่าเห็นนางอยู่มื้อเช้า
แต่
นางไปหลบอยู่มุมใดบุ <laughs> นางสาวเต้
โอ้ อุ้ยว่าอยู่มีน้องคนหนึ่งเอ๊ะหน้าคือคุ้นๆแท้ ว่า
เลื่อนใส่ปลาแหลมอยู่ปลาแหลมมาหยัง
ที่เพื่อนนั่นไปย่างคันแท้น้ำน้องบาทอยู่นะตะกี้แหม่
<laughs> แม่น
แต่ว่านางก็สิจำบ่ได้ดอกนางก็สิเป็นแบบเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งอยู่แม่นจ้ะ
นางเป็นสาวขึ้น
มาแล้วลำมานามาแล้ว
เดี๋ยวมารอบใหม่เดี๋ยวสิหาชุดที่มันเข้ากันกับทีมงาน <laughs> เดี๋ยวสิหา
ส่วนหลายจะพากันเป็นผ้ามาห้อม
ชุดเดี๋ยวสิหาชุดอัน เดี๋ยวสิหาชุดผ้าพื้นเมืองแหมมาใส่
จ้ะ เป็นผ้ามาห้อมปกติแล้วก็จะ สั่งลายเดียวกันมาแล้วที่นี่ มีข่าวว่าลูกมีน้อยๆอยู่สองคนบัดนี้ก็เลยได้ยกเสื้อแม่ให้ลูก พวกนี้สั่งตัดมาจากเหนือจ้ะแต่ว่าเป็นของผ่าของทางผู้ไทยโดยตรง ประมาณ400กว่าบาท450จังของลูกๆลงมาก็350คือเขาสั่งตัดส่วนหลายคนก็เลยลดให้ ขนาดไอ้อ้วนสั่งใส่ XL มาให้ได้ 3XL ได้เนี่ย ยังติดกระดุมอะไรอยู่ แล้วก่อนสินี้เป็นเสื้อแขนสั้น เราเวลาเขาไปแห่ตอนบ่ายมันร้อนมันเผาแขนก็เลยสั่งตัดแบบว่าเอา
มันฮ้อนแม่นบ่
แขนยาวมาให้ ที่แรก ก็ว่าจะบ่เอาหรอกล่ะ เอาพี่น้องมื้อนี้น้องอุ้ยกับสิพามาแนะนำน้องแต่ละคนอยู่ในวงเนาะจ้ะ นี่คือใช้แซกจ้ะนี่ ใช้แซกนุ่มรูปงามจ้ะนี่ เปิดหน้าให้พี่น้องเขาชมแน่จ้ะ นี่ก็คือ มือเบสประจำวงของเขาจ้ะก็สิมีเปลี่ยนกะสิมีชอปเปอร์แน่เป็นบางครั้งแล้วก็อีกคนนึงคือน้องโกะเนาะแต่บางนึงก็มื้อนี้โกะบ่ได้มามื้อนี้ก็เอาน้องแซกหนุ่มรอก่อนเดี๋ยวไปเบิ้งมือพินทางหลังอีกจ้า มาเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้คือน้องเต้จ้านี่ น้องเต้มือพินจ้า โสดปะครับ โอ้ยเสียดายเลยพี่น้องจ้าวันนี้ผู้สาวอกหักอีกแล้วจ้าเอามื้อนี้ขอให้น้องแล้ววอร์มเสียงพินก่อนจ้ะ อันนี้พลาดบ่ได้พี่น้อง อันนี้คือหัวหน้าบิ๊กเขาจ้านี่หนุ่มรูปงาม จ้าเดี๋ยวเขาค่อยไปสัมภาษณ์น้องเขาต่างหาก อันนี้ม่อน นุ่มม่อนม่อนสมซื่อจ้า สวัสดีครับหน่อยลูกครับอันนี้เขาเอิ้นนี่ยังก่อน
เขากระเดื่องไฟฟ้าครับ
อ๋อ
ไฟฟ้า
กระเดื่องไฟฟ้าพี่น้องได้ยินบ่บุเสียงกำลังดังอ่ะ เต็มที่ครับ ไปพี่น้องบัดนี้พาไปแนะนำในวงกวางตีกวางแต่ละคนจ้า โอ้มือนี้รถไหล สวัสดีครับ ผมซื้อยังก่อนครับ
ชื่อสอครับผม
ซื้อยังก็
ชื่อสอครับ
ซื้อสอ อันนี้คือผู้บ่าวสอจ้านี่เป็นมือฉาบเนาะมือนี้เนาะ
มือละมาหน้าครับแต่ว่านี่ตีซ่อมซื้อครับ
โอ้ เรียนละมนา
ผู้ยางหรอก
รถตีสุยา
ตีได้เบิดตัวอย่าง
อันนี้นี่ตัวป้วนตัวตึงประจำวงจ้านี่
ตบปวนพนักว่าเป็นตะมือแท้
อันนี้ไอ้ซิ่ง นุ่มน้อยจ้าอายุหน่อยก็มูอยู่เท่าใดก็ลูก
18 ปีครับ
อีหลีจ้านี่ confirm ได้ว่า18 ปี อันนี้ซื้อน้องยังก่อนเลยว่าจำว่าได้ อันนี้คือชอปเปอร์จ้าชอปเปอร์มื้อนี้ชอปเปอร์เรียนยัง
นอนมาตื่นครับนะครับ
ลิมเบอร์ซุยาง
เรียนมาซื้อยางจ้า สวัสดีครับแนะนำตัวนะลูก
สวัสดีครับชื่อดิวครับ
ชื่อน้องดิวจ้ามื้อนี้น้องดิวกับสิมาเล่นลำมะนาอันบอ
ครับผม
ลำมะนาคู่กับไอ้สอเนาะ
ครับ
โอเคจ้า อันนี้ก็คือไอ้อ้วนจ้าแต่ต่อไปเพิ่นก็จะเล่นกลองให้พี่น้องได้รับชมจ้าเดี๋ยว ไอ้อ้วนแล้วก็ตามมาเลยจ้าเพราะว่า อันนี้น้องเปิ้ลจ้าน้องเปิ้ลนี่สิเกิดพร้อมกันกับชอปเปอร์ ส่วนนี่น้องเบนจ้านี่ น้องเบนจ้าเพิ่นกำลังซ้อมกลองกันอยู่ อันนี้คือตาโลจ้านี่ อันนี้พอทับจ้าพอ ผู้ใหญ่ในวงจ้าอีกท่านหนึ่งนี่ก็คือตาโลจ้านี่ ตาโลสวัสดีครับจ้า เหลืออีกทางพี่จ้าพี่น้อง อันนี้ชื่อน้องหยังก่อนครับ สวัสดีครับ
เอ
ดิม
เอเปก
โอ้ยบ่ได้ยิน
ชื่อเอเปกครับผม
โอ้จ้าเดี๋ยวเข้าไปฟังในเครื่องเอาเนาะพี่น้องมื้อนี้มาเล่น
กลองโซโล่ครับ
กลองสโลจ้าเดี๋ยวพี่น้องก็จะได้รับชมกันว่า
ข่าวมวนแน่นอนครับ
จ้าม่วนห่าวติดตามขวัญใจภูเวียงโฉมใหม่จ้า ครับ อันนี้คือน้องเจียวจ้าหรือครูเจียวจ้าพี่น้อง อันมื้อนี้ครูเจียวมาเล่นดนตรีอันไหนของลูก
มื้อนี้เล่นฉาบครับ
เล่นฉาบโอเคครับ อันนั้นถือว่าไปสัมภาษณ์เพิ่นหรอกสัมภาษณ์หลายรอบ ค่ะเดี๋ยว พี่น้องเขาก็จะได้ชมการไหว้ครูยกอ้อจ้านี่ก็คือบรรเลง ดนตรีก่อนก็คือเล่นของแต่ละโตเนาะจ้าผู้เล่นพิณก็สิซ้อมเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็จะมาใส่ให้มันเป็นเสียงเดียวกัน อันนี้คือเล่นแค่บางส่วนจ้ะเพราะอันนี้ครบ ถ้าจะครบก็คือตอนที่ว่าเขาเริ่มตั้งขบวนแห่กันจ้ะ มื้อนี้สิมาแห่นาคอยู่ที่บ้านโคกไฮเนาะจ้ะพี่น้องบ้านโคกไฮ ตำบลสงเปือยอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
จ้าพี่น้องจ๋า นอกจากมื้อนี้เฮาสิมีทีมงานหนุ่มหล่อที่มาซอยในเรื่องของการ ขับเคลื่อนในสายดนตรีแล้วมื้อนี้เฮายังมีนางรำสวยๆน่าฮักน่าฮักจากเด็กน้อย มาจากโรงเรียน ภูเวียงพิทยาคมพร้อมพี่น้องจ๋านี่จ้า น้องเต้ จ้าน้องเต้มื้อนี้มากันจากคนครับ
8 คน
มากัน8คนเนาะของโรงเรียนพวคโรงเรียนภูเวียงพิทยาคมเนาะ พี่น้องจ๋าท้ายคลิปนี้พี่แหลมอยากสิขอฝากพี่น้องว่า ถ้าอยากเบิ่งนางรำสวยๆดนตรีหล่อๆม่วนๆติดตามคลิปต่อไปจ้าคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากเบิ่งก็อย่าลืมนะจ้ากดไลค์กดแชร์ให้นำแน่แล้วก็กดติดตามให้พร้อม เพื่อที่จะไปเบิ่งคลิปต่อไปจ้าวันนี้ESan reviewก็ขอขอบคุณหลายๆท่านจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย